สวัสดีค่ะ เกษตรแปลงจิ๋วนะคะ วันนี้อยู่ที่ต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีก้ามปูจ้า เป็นไม้ชนิดหนึ่ง ที่ผู้คนรู้จักเป็นอย่างดี กิ่งก้านสาขาแผ่กว้าง ทั้งยังให้ร่มเงา เนื่องจากใบเป็นใบประกอบแบบผสมเหมือนขนนก เมื่อพระอาทิตย์ลับฟ้า ใบจะหุบเข้าหากัน ครั้นรุ่งเช้าอรุณวันใหม่ ใบก็จะคลี่ขยายออก เพื่อให้น้ำค้างได้หยดลงสู่ดิน เพื่อให้พืชพันธุ์โดยรอบบริเวณนั้น มีการเจริญเติบโต เนื่องจากจามจุรี ฉำฉา หรือก้ามปู เป็นพืชตระกูลถั่ว จึงมีคุณสมบัติในการปรับปรุงคุณภาพของดินให้ดีขึ้น ใบใช้ทำปุ๋ยหมักได้ โดยเฉลี่ยมีไนโตรเจนถึงร้อยละ สามจุดยี่สิบห้า มีการนำใบจามจุรี ฉำฉาหรือก้ามปูนี้ นำไปหมักผสมกับดินและปุ๋ยคอก เพื่อใช้เป็นดินปลูกต้นไม้ ใช้เป็นวัสดุคลุมดิน ซึ่งให้ชื่อเรียกขานนามว่า ดินผสมใบก้ามปู หรือปุ๋ยหมักใบก้ามปู ซึ่งมีประโยชน์มากทีเดียว ในจุดนี้ก็คิดว่านะคะที่กองกองไว้ก็คือตอนแรกที่มาจุดนี้นะคะ ก็ได้นำไปแล้วส่วนหนึ่งเอาไปไม่หมดค่ะ นี่ก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ นั่นนะคะ กองข้างหน้าก็คือเป็นใบนะคะ ใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ส่วนหลังก็จะเป็นขุยดินก้ามปูนะคะ มีเป็นจุดเป็นจุดไปค่ะ ดินร่วนซุยมากนะคะ นี่นะคะ มานั่งเก็บเอาราขาวนะคะ นี่ ราขาวใบก้ามปูค่ะ เรียกว่าราใบนะคะ จะเอาไปทำอะไรเอ่ย อันนี้จะไปทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ประโยชน์ เป็นพืชชนิดเดียวที่เขามีหลายชื่อมากนะจ๊ะ แต่ละจังหวัดแต่ละท้องถิ่นแต่ละประเทศแต่ละที่เขาก็มีชื่อเรียกของเขานะคะ เราก็รู้ในนามของก้ามปู ฉำฉา จามจุรีนะจ๊ะ เป็นพืชชนิดเดียวกัน แบบนี้ถามว่าหาได้ง่ายไหมเหอะ หาได้ไม่ง่ายนะจ๊ะ ที่ใบก้ามปูเขาจะมีลายให้เราให้ให้เราเห็นแบบนี้นะคะ บางคนบางท่านเขายังต้องไปเอาที่ นู่นจ้ะ ใบไผ่นู่นนะคะ เอาข้าวเอาอะไรน้ำตรงน้ำตาลอะไรไปล่อให้รามาจับมาอะไรนะคะ แต่เขาจะเอาเป็นราเขียว หรือราที่แบบว่าราดีมีประโยชน์นะคะ กับพืชนะคะ ช่วยป้องกันเชื้อราเชื้อโรคใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราไม่ได้มาล่อนะคะ เรามาเอาจ้า ปัวปัวนะจ๊ะ ได้แบบยกแขนสวยๆเลยจ้า นะคะ ชิมู ชิมิ อูดู อีดี นะคะ งามค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่า ดินปลูกใบก้ามปู นะคะ ดินปลูกผสมใบก้ามปู ชื่อเต็มเขา สวยมาก เนี่ย แค่นี้ก็บึ้มบ้ามแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังโกยเอาใบก้ามปูที่กองไว้นะคะ หลังจากที่ โกยเข้าไปได้สักพักแล้วนะคะ ในการบรรจุใส่กระสอบนะคะ จะเห็นความแตกต่างของสีนะคะ นั่นก็คือ มันเกิดการ อบค่ะ เกิดการอบแล้วก็สังเกตเห็นความชื้นนะคะ เห็นความชื้น ที่อยู่ด้านในนะคะ ตอนนี้แสงจ้าค่ะ แดดส่องนะคะ ช่วงเวลานี้ประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ก็จะได้รีบโกยเอาแล้วก็รีบกลับบ้านค่ะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าร้อนมือมากค่ะ ใส่ถุงมือยางนะคะ สังเกตถึง กลิ่นชื้นนะคะ กลิ่นของความชื้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นดินหมักใบก้ามปูแบบธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่ ใช้ไม้กวาดมะพร้าวนะคะ ไม้กวาดทางมะพร้าว กวาดโกยเข้ามากองไว้นะคะ จะมี ไอ้ ก้านมะพร้าวค่ะ ที่เป็นไม้กวาดนะคะ ส่วนปลายเขาจะโกยเอาผิวดินขึ้นมาด้วยนะคะ ก็เลยมีการแซม ส่วนของผิวหน้าดินเข้ามาด้วยค่ะ อุ้ยแม้แต่อันนี้ก็ยังงอกเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แม้แต่ตัวนี้ยังงอก อือหือ อันนี้เป็นส่วนของกาบนะคะ ดูค่ะ ดูถูกไม่ได้นะจ๊ะ ใบก้ามปู ดูค่ะ แม้จะไม่ได้รดน้ำใส่ปุ๋ยพิถีพิถันเหมือนเราทำปุ๋ยหมักทั่วไป แต่ธรรมชาติก็สรรสร้างให้มีการย่อยสลายได้เอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กองไว้นะคะ ที่ว่าได้กลิ่นความชื้นเพราะว่าไม่ได้ใส่แมสค่ะ ก็เลยได้กลิ่นนะคะ โอเคค่ะ ใกล้แล้วนะคะ อีกนิดนึงจ้า ประมาณนี้นะคะ เหลือกองนี้กองเดียวค่ะ ที่เหลืออยู่บนภาชนะเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ มีความคิดเห็นอะไรประการใดก็เม้นมาคุยกันได้นะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า